วันนี้รถปูนเข้านะครับ ในการเท footing นะครับ วันนี้ ใช้งาน มีทั้งรถปูนเข้าแล้วก็ประเมินเข้าหลังนี้ครับ ก็ต้อง <laughs> ขนของนะครับเหมือนหนีน้ำท่วมอะไรวันนี้นะ ตอนนี้ รถเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยต่อราง2ท่อน ก็อาจจะต้องใช้คนเกลี่ยหน่อยนะครับ ก็ให้พี่ โหลดปูนเขาโหลดให้ช้าๆนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะล้นรางนะครับ ก็มีหกบ้าง โอ้เพื่อนๆคนขับเซียนมากนะครับ ช่องแม่งแคบนิดเดียวเอง แล้วก็ใกล้หลุมด้วย ตอนนี้ปูน 5 คิวเข้ามานะครับ ปัญหารถ จะติดนะครับ เนื่องปัญหาคือ ดินนะครับ ที่เราคิดว่าแข็งแล้ว แต่ปูนก็ยังหนักนะครับเนี่ยครับจม เดี๋ยวเรามีอีก2คันนะครับ ก็ต้องให้ คนขับที่ชำนาญเขาหาลายเอานะครับ ตรงนี้เราก็ทำได้แค่ เดี๋ยวอาจจะเอาดินกบไว้หน่อย แล้วก็บอกเขาว่าตรงนี้มันจมนะครับ ตอนนี้ รถปูนเข้ามาแล้วนะครับ คันที่4 แล้วก็คันที่5 อีก 5.5 คิวนะครับ ก็วันนี้เรา ใช้ปูนเกินปริมาณนะครับ เพราะว่าด้วยที่หลุมนะครับ การตกแต่งหลุมอาจจะใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าจากแบบนะครับ เพราะว่าในแบบเนี่ย เราเท footing หนา 30 เส้นนะครับ โดยที่เราคูณไว้นะครับ ทั้งหมดก็คือ 18.2 คิวนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้จริงประมาณ 23 ถึง 25 คิวนะครับ มายิงระดับนะครับ หาระดับของเสาตอม่อนะครับ ก็คือจะให้หาระดับใต้คานนะครับ ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน KP กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ